ที่นี่คือเบิร์ก
ไอ้โห สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของอาคุชิคุชิคุวันนี้เรามากับมังกรจิ๋ว ฮะ
kona banwa
สรุปคนละไม่ใช่มังกรสีส้มแล้วเหรอครับวันนี้
เอ้าก็ปกเขาสีดำ <laughs>
<laughs> อ๋อจริงเหรอนะปกคิดมันเป็นยังไงนะเอ๊ะ
มันก็ตัวเป็นสีดำไงไอตัวหลัก
ใช่ใช่น้องเคียวกุด
อืมใช่ไม่เห็นเลยข้างในมีอะไรตอนนี้ เพราะว่ามันทะลุไปข้างหลังเลย
คือ ถ้าเราปรับพื้นหลังเป็นสีดำเราอาจจะได้ผ้าคลุมล่องหนมาหนึ่งชิ้นแทน
<laughs> อันนั้นหายหมดเลยนะ
ใช่
เหลือแค่ตา
มัน VTuber ผู้พิเศษสามารถแบบทำให้คนหายไปทั้งตัวได้ทุกคนอยากเห็นไหม
ตัวน่ากลัวอย่างนี้
<laughs> ว่า ตาหายแล้วเหมือนหัวคนหายไปด้วยเลยครับ
ก็นี่หัวหนู เนี่ยหัว
อ้าว
เออขยับอยู่เนี่ย
ใช
อื่มข้างในใสหมดเลย <laughs>
แปลกๆอ่ะอันนี้ยังไงนะคือวันนี้แบบไม่ได้มีอะไรมากเลยวันนี้ โคนะมาเป็นเยี่ยกุด ลูกมาเป็นฮิคคับ
แต่อึ
อีก ชื่ออะไรนะรู้จะสวยคนเดียวเลยดิอ้าวนี่ไง คนนะถอดร่างแล้ว
เออ <unintelligible>
พอเขาบอกเมื่อกี้คนนะจังเป็นคนหัวใส
<laughs>
เป็นคนฉลาดไงเป็นคนหัวใส
อ๋อตะติ้งโหน่งเลยทีนี้
นะฮะมาเราไปดูคำถามข้อแรกเลยว่ารู้จะเลี้ยงมังกรโคนะจังยังไงดีนะคะปึ้ง นั่นไง <laughs> พูดถึงของกิน
นี่ไง
ปลาทอดมาช้อนค่ะ
เอ้ยอันนี้เฉลยก่อนดิฮัลโหล
เว้ยแบบว่าเนี่ยพี่แอมแปร์รู้ได้ไงเนี่ยว่าจะถามคำถามข้อนี้เราได้คำใบ้เลยเนี่ย
อันนี้เฉลยนะนี่นะ
เอ้ยแต่มันคนเราไม่ได้มีของอย่างเดียวที่ชอบใช่ไหม
ใช่ใช่
มีอีกใช่ไหมถ้าคนนัจังชอบกินปลาทอดแล้วคนน้าบอกว่าคนน้าชอบที่มันไม่มีก้างของบอนชอน
อือฮึ
งั้นลูกขอตอบว่าคนน้าชอบกิน ไก่ทอดไม่มีกระดูกด้วย
แล้ว คือ
มีข้อไงมีข้อจากปลาทอดไม่มีก้าง
เอาไงเลยเหรอ
อ้าวถ้าคนน้าไม่ชอบกินก้างไก่ไม่มีกระดูกก็น่าจะเป็นของโปรดไม่ต้องเลาะกระดูก
ก็ไม่นะ กินได้กินได้แต่ถามว่า จริงๆชอบแบบ ติดกระดูกมากกว่า
จบแล้ว
What the fuck?
งั้น
ก็ไก่มันแบบ
ขออีกอย่าง
อ่ะอีกอย่างคืออะไรอ่ะลองเดา
เนื่องจากคนร้ายชอบกินปลาอาจจะชอบอะไรนิ่มๆ อย่างเช่น
เช่น
กุ้ง
กุ้งนิ่ม
กุ้งไม่นิ่มละ
แต่ชอบไหมชอบชอบแต่แค่แบบคือเปิดเรื่องมาแบบว่า ดูแล้วต้องชอบของนิ่มๆแน่เลย กุ้ง แล้วนี่ก็คิดกุ้งมันนิ่ม
ก็จะนิ่มนะ อันที่มันแบบ
นิ่ม
ที่มันไม่ค่อยสดแล้ว
โอ้โฮ
แต่
เนื้อร่วนๆเนี่ยเหรอ
ใช่แต่รู้ชอบมากเลยนะ กุ้งไม่สดอ่ะ อันนี้พูดจริงแล้วล่ะแบบมันอร่อยนะ
ชอบกินกันแบบนี้เหรอ
ใช่ลุงไม่ชอบกุ้งแบบกรอบๆอ่ะเออใช่ลุงไม่ชอบเลยเพราะกุ้งแก้วอ่ะก็เลยคิดว่าคนอะไรชอบกุ้งไงเพราะกุ้งนิ่ม
เด้งๆเนี่ย เออ
<laughs> กุ้งปลอม กุ้งแก้วคือกุ้งปลอม
ปลอมเลยเหรอ
ใช่กุ้งแก้วเป็นกุ้งปลอมมันแช่แข็งอ่ะ
Are you serious?
มันบดแซ่บอ่ะเอออันนี้ทีมไม่เอากุ้งแก้วกับทีมชอบกุ้งเด้ง
เอออ๋อถ้ากุ้งนิ่มก็คือมันจะไม่สดแล้วอ๋อก็แบ่งเป็นอย่างนั้นไปเลยอะสินะอา
<laughs> ใช่
โอ้ๆมีคนบุกมีคนบุก
โอ้ยโอ้สวัสดีค่ะ พี่พีแมนต้า ขอบคุณบูบูนะคะ มาเลี้ยงมังกรคนอาจังด้วยกันไหม
ไม่แน่ใจว่าเลี้ยงหรือเป็นทางตรงข้ามนะคะตอนนี้
<laughs> มาให้คนอาจังเลี้ยงเราด้วยกันไหม
แปลกๆ <chuckles> ค่อนข้างแปลกไลฟ์วันนี้
อืมใช่แล้วสรุปคนอาจังชอบกินอะไร
ชอบกินอะไรเหรอ
ขอบคุณ
เฮ้ย หนูตัดพ่อตัดลูกกันวันนี้เลย
อ๋ออันนี้คือพ่อมังกรเหรอ
โทรปุด เราเลิกคุยไหนเราชาวช็อตไง
เออเดี๋ยวโดเรบู
เออ เลิกเลิกเลิกนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อ๋อจำได้แล้ว แม่คนอาจังคือ พี่อาชีใช่ไหม ไม่ใช่ไลน์นั้นเหรอ
ยังไม่ ยังไม่รับคุณแม่ <chuckles> อ๋อรับแล้วแล้ววันนั้นก็ทิ้งแล้วใช่เหลือแค่พ่อลูกแล้วใช่
โอเค อ่า โอเค อันนี้เห็นด้วยนะเห็นด้วยใช่
อา ใช่
เอาเว้ย
อย่าทิ้งพ่อเลยลูกๆพ่อขอโทษ <laughs> อันนี้คนนะจังเหมือนเป็นคนที่พูดว่าหนูเก็บพ่อมาเลี้ยง
<chuckles>
วันนี้หนูที่หนูเก็บพ่อมาเลี้ยง หนูขอคืนพ่อที่ถังขยะถังเดิมได้ไหม
เออ
โอ้เลยเด็กทรพีเนี่ยโตไปไม่มีวันเจริญ
มันไม่เลี้ยงพ่อแหละ แปลกๆอยู่เหมือนกันนะอันนี้โอ้แต่ละตอน
โอเคกลับมาที่ของโปรดของมังกร kona นี่ถามไปสามรอบไม่รู้เรื่อง
แต่เอาจริงคือเนื้อก็ชอบนะ แต่ชอบผักมากกว่า
คนน่าจัง
ทำไมเอ่ย
โอเคเชื่อแล้วว่านิสัยเหมือนพ่อ ยังไงโยริโมอานาตา
อ๋อ
นี่ เย้
อ๋อ คือไม่ยังไม่เก็ตไง อ๋อนานิกาสกี
อ่าใช่
อ้าว
ช็อต
อ๋ออ๋อช็อต
ใช่เขาบอกเป็นมังกรสายฟ้าสินะช็อตเก่ง งั้นรู้ชวน kona กินเคลไหม มีคนดูถามผักเคลกินผักเคลไหม
เคียว กินนะ จริงๆอ่ะผักกินสดได้ไหมก็กินได้แต่แค่ชอบพวกผักที่เอาไปผ่านกระบวนการต้มมาก่อนแล้วมากกว่า แต่ถามว่ากินสดได้ไหมกินได้ไม่ได้มีปัญหา
เคลมันขมมากเลยนะ
ก็กินมาแล้วได้เคี้ยวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
ขมไหม อุ้ย อุ้ยกินมาละ
<laughs>
รู้เป็นสมาคมแอนตี้มาละกับเคลสุดๆแต่ชอบกินผักอย่างอื่นมากเลยอ่ะ
อื ม อ่า
อุ้ยเก่งอ่ะ
Oh my god!